ครับผมกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง YouTube บุญชนกฟาร์มร้อยเอ็ดทุกผู้ทุกคนครับผมสวัสดีประจำช่วงเที่ยงครับของวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับเมื่อนี้ก็มีงัวแม่ลูกนะครับมาเปิดแบ่งพ่อแม่พี่น้องอยู่สามโคมนะครับผมเป็นแม่ลูกเมียทั้งเบิดนะครับผม สำหรับผู้ใดอยากได้แม่ลูกเมียครับก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับผมให้ราคาทั้งแยกทั้งยกไปนะครับผมขันยกไปก็เป็นงัวราคาถูกนะครับถึกๆไปเลยนะครับผมอ่ะ เพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเข้าเข่าเรื่องอะไรครับโคมแรกเป็นแม่ลูกเมียครับผมงัวลูกแรกนะครับผมนี่ส่วนสูงบ่หลายนะครับเพื่อนมักงัวใหญ่พานกรครับอยู่ร้อยสิบห้านะครับประมาณนี้สิบห้าถึงร้อยยี่ครับผมงัวไทยลูกแรกนะครับผมนี่ ลูกสาวตัวเมียนะครับตัวดีเบิ่งแม่เรียกขนจนหยองไปแล้วทรงลูกเครื่องดำอย่างดีนะครับผมนี่ ลูกสาวนะครับ อ่าโคมนี่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับผม อ่า แม่ลูกตัวแม่นะครับ ต่อไปชุดที่สองครับเป็นแม่ลูกเมียกันครับผมว่าเราเล่าลูกสองลูกสามประมาณนี้นะครับผมนี่ แม่นวลๆเนี่ยครับส่วนสูงอยู่ร้อยยี่สิบห้าถึงร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับสูงขึ้นมาเนี่ยครับผม เกือบเขาหอดให้กลางแล้วนะครับ ขาน้ำเลี้ยงจักน้อยครับผมนี่ว่า คมนี่หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทครับผม หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทนะครับหรือท่านใดอยากยกชุดนี้ไปครับผมเนี่ยว่าซีโตนะครับเป็นตัวแม่ทั้งหมด ยกไปราคาสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ จากราคาเต็มสองหมื่นสี่นะครับว่าราคาถือนะครับผมมันบ่ได้ลดหลายอย่างนะครับผมแต่เฮาก็ยังลดให้ครับพร้อมส่งฟรีให้เบื้องต้นสองร้อยกิโลเมตรแหละคือเก่าครับผมนี่ว่าซีโตนะครับสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับผมตัวแม่ทั้งเบิดนะครับ คมที่สามนะครับเป็นแม่ลูกเมียกันครับผมว่าลูกตัวที่สองครับ นี่โค้งใหญ่ๆครับส่วนสูงอยู่ร้อยสามสองนะครับผม นะครับ ทรงลูกงามครับผมเห็นในจอยสีมันอยู่น้ำลูกมานะครับผม เบิ่งทรงลูกเนื้อหนังดีครับ เบิ่งครับ เนื้อหนังลูกแขนตันดีนะครับผม เบิ่งครับนี่นะครับผมลูกสาวเพิ่น ลบแม่ดีแห้งโคมนี่หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทครับผม หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทนะครับโคมใหญ่เฮ้า หรืออยากยกไปเบิร์ดนี่นะครับงัวหกตัวครับผมเป็นตัวแม่ทั้งเบิร์ดนะครับ เอาน้ำแค่สามหมื่นสามพันบาทนะครับผม สามหมื่นสามพันบาทนะครับ เสื้อยกไปกับสีถือแห้งนะครับผมเข้ารถไปแล้ว สี่พันกัวนะครับ สื่อสามโคม งัวเข้ากับส่งฟรีให้บางต้นสองร้อยกิโลเมตรแล้วนะครับผมถูกชุดถูกราคานะครับที่เปิดไป ส่งฟรีให้เบื้องต้นสองร้อยกิโลเมตรแรกขันบอกไกลกันหนาเกลียดเฮาบ่เก็บเพิ่มนะครับยืนราคาให้นะครับผมเรากลับไปเก็บเงินอยู่หน้าคอกเทียเดียวครับบ่ต้องกังวลใจว่าที่ถือกต้มถือกตุนหยังนะครับผมเพราะเฮาบ่ได้เก็บเงินก่อนแม้แต่บาทเดียวครับ หอดหน้าคอกท่านเห็นตรงว่าแล้วนะครับ ค่อยได้จ่ายเงินกันว่าถูกโตประกันตำนี้ให้ขาทกขาถอนนะครับกระดูกสวงสุดด่วนครับผม อ่าเฮาประกันตำนี้ให้นะครับ มาตะวันหมักน้ำกันนะครับ เบิ้มกันดีๆครับตัดสินใจได้แล้วโทรมาครับ ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เก้า ครับผม หรืออยากมาเบิ้งโตจริงนะครับคอกเข้าตั้งอยู่บ้านดูใหญ่ตำบลหนองแค้นอำเภอปทุมราชจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม มักชุดใดสนใจชุดใดนะครับ อยากได้สองได้สามได้สี่นะครับกะโทรมาบอกกันนะครับ เน้นเป็นการโทรนะครับ ผมมันจังแล้วจังทัวกันนะครับ อ่า เมื่อนี้มีสามชุดนะครับ ผมเป็นลูกแม่ทั้งเบิดครับ ผม ว่าต้อง มักน้ำกันอยากได้ไปตั้งคอกตั้งฝูงไม่เข้ากับจัดให้นะครับ ชุดใหญ่หกตัวนะครับ ราคาแค่สามหมื่นสามพันบาทได้ง่วงหกตัวตัวเมียเบิดอีกตั้งหากนะครับ คุมซุปคุมครับผม กะมื้อนี้นะครับกะมาเปิดให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟังไปแต่เพียงเท่านี้ครับสนจิตสนใจโคมใดอยากได้หนึ่งได้สองนะครับ หรือว่าได้สามโทรมาครับศูนย์ แปด สี่ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เก้าครับผมสำหรับมื้อนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ครับกับสวัสดีครับ